ฮับลุงฮับลุง
หัวถือเสา
<laughs> หัวตำเสา ไปแบกเอาเนาะมื้อนี้เนาะเฮ็ดเนาะ ฮับไม่อ้วน <laughs>
ว้า
ปาดหล่นกระตาเลยมื้อนี้ปาดโท อุ้ย
คนไปซุมื้อยังเฮ็ดได้บานเด็ด
เนาะ มองหาเฮ็ดมันหกหลายคนหาบ่ทั่ว
พอดีแล้ว
เก็บแนวใดผู้เฒ่า
เอ้ย
มาเบิ่งไหม
เออ
มา
เบิ่งหยังบัดนี้พาท่านผู้ชมเบิ่งหยังลูก หึ
เบิ่งกล้วย
เบิ่งกล้วยไปติละไปย่างไปฝุ่นปลากล้วยฝุ่น
มองต้นนี้
ตัวนี้เผือก
นั่นเด่นอ่ะ
เอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
เอาก็คือบ่หันมาหากล้อง
อ้าว
พี่กล้องอยู่ทางพี่ <laughs> อย่าหยาดไม้กันเด้อมื้อนี้เด้อ ให้น้องติดไม้ เพราะว่าอ้ายมีแต่ขี้มูกหันใจก็บ่ออก <laughs>
เราเป็นว่า
โอ้ยน้องสิเว้าเป็นอยู่บ่เพิ่นจะติดไม้นำกันพี่น้อง <laughs>
น้ำท่วม
น้ำท่วมป่าบักพร้าวเฮาแล้ว น้ำเต็มร่องแล้ว
อันนี้ปลาดุกบ่
ปลานิล
ปลานิ่น
ปลานิลกับปลาตะเพียนแม่เอาลงปล่อย ลุงตัดหญ้าให้แล้ว
บ่
แปลนเลยเห็นบ่งามแล้วบักพร้าวเฮา ห้ามขามเด้อห้ามขามไปเด้อน้ำมันเลิกแล้วได้ลูก
ฮัลโหลแม่ตา
บ่ต้องล่องไม้ดอกบักมาวิน
เนี่ย
<laughs> ห้ามเว้าห้ามหนีไกลกล่องเด้อ ห้ามเว้าดู <laughs> เพิ่นล่องไม้ก็เป็นเด้อพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งกล้วยบ่ โอ้กล้วยเฮา
นั่นกูอุ้ยนั่นแม่
พุ่นนะกล้วยเฮาหลายอยู่เด้แต่ว่าก็แก่บ่ทันกันดอกพี่น้อง
อุ้ยข้าวโพด
ข้าวโพดแม่ปลูกไว้ให้กินอีกนี่ รุ่นต่อไป
อื่น
อุ้ยมันสิทันได้เก็บดอกเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เรา
อู้ลืมเอามีดมาตัดอัน
ปวด
นอคาออกนำเว้ย
พูดดิ
พูดพี่น้องเครือกล้วยเออ
พูดนอกง่ายหนึ่ง
คุณไม่ต่อย
พูดแม่พูด
คุยอันนี้ดอกมันใหญ่ไหม
เออ
โอ้
ดอกมันใหญ่เลยลูกดอกมันใหญ่หน่วยมันก็ใหญ่เครือก็ใหญ่
คุณเด็ ดอกง่ายหนึ่ง
เออ
ดอกมันใหญ่ไหมต่อ
คนปลูกใหญ่พี่น้อง คนปลูกกล้วยใหญ่อ้วนกล้วยก็อ้วน
โอ้ ย อ้วนเห็นบ่ใหญ่บ่
ช่วยพุ่นเด็ต้นพุ่น
เออนี่เครือนี่สิได้ตัดใส่บุญข้าวสากนี่
พุ่นเด็ต้นพุ่น
แล้ว
อย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไปลูก
ต้องพูดกันใหญ่
นี่
พูดนะพูดแน่แพ้อยู่
1 2 3 4 5 6 7ประมาณ 7-8 หวีตัวนี้หวีใหญ่คัก
นี่สีแดง
เออ
มันมีอยู่8หวี
มีอยู่8หวีแม่เว้ากับ8กับ8นำไว้ลูกก็ได้
ยังนี่ดิ
เออ
อันนี้ยัง
อันนั้นอันนึงเห็น
บักอันนั้นลูก
ฮะ
บักนาด
บักนาดเขาเคยกิน
เออ
มันใหญ่ๆมาเบิ่งเนาะเห็นลูกน้อยๆมันเนาะ
บักนาดแม่ปลูกให้หลานกินนั่นล่ะ
ไอ้ว่า
เออ
ว่ามึงเขียนมาบ่
มันแดดลูกปะอวยไปเถียงปะ
เถียงปะ
มาเบิ่งเฮ็ดน้ำลุงซื่อๆดอกแล้วก็ไปเบิ่งบักพร้าวก่อนปะจะข้าวปะ
ปะจะข้าว
ตามลุงตัดหญ้าออกให้มันงาม
สวัสดีครับ
เว้ยสวัสดีไว้แท้บ่ทันปิดกล่องอยู่
ห่อนด้วย
นี่อีก2 ปีมาวินกับท่านว่าก็ได้กินบักพร้าวแล้วลูก
น่ะ
มากินบ่
ปักเย้
มันเป็นเครือ
เออ
มันเป็นเครือ
โอ้ยอดนี่หลอดบ่เนาะพี่น้องนี่
ตัวอะไร
นี่
นี่ล่ะนี่
เออ
คือหรอ
โอ้ยคือบ่บุนี่
คือ
ดวงเจาะ
เรื่องเจอ
เดี๋ยวมันก็ตาย
นี่ที่ละขนาดต้นใหญ่ๆเด้นี่ยังเจอปัญหานี่เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ใส่มาเบิ่งต้องเบิ่งซุมื้อได้บักพร้าวนี่บ่แม่นซ้ำหนึ่งพี่น้องว่าสิง่ายก็บ่แม่น
พี่ต้นบักง่ายหนึ่ง
ครับครับครับเบิ่งทีละโอ้ใหญ่แฮง
ไอ้กูคน
พี่ต้นนี้บวชต้นนี้สูงกว่า
เนาะ
เออน้ำเต็มร่องแล้ว
พุ่น
มีอัน
ปลานิ่น
ปลานิ่น
คุย
ไปเบิ่งคลิปใน YouTube คือกันแหละพี่น้องสวนบักพร้าวเพิ่นว่า
ไอ้ต้นแม่น่ะ
เพิ่นว่ากระป้อมเพิ่นว่าบักพร้าว 2-3 ปีน้ำมันสิมาอยู่เองน้ำมันสิมาอยู่เองว่าซั่น
ป้อมหน่อย
มันอุดมสมบูรณ์นี่แหละมันมีแนวกินมันก็มาอยู่น้ำเฮาละลูกนี่กระปอมกระปอมก็มี
มันอยู่น้ำป่า
เออบักหอยก็มีอย่ามาไก่น้ำเด้อท่วมหัวรีบเด้เนี่ย
เลิกแม่
เลิกแล้วเนาะ
น้ำฝนหรือน้ำสาย
น้ำฝนเด้ลูกเออท่านว่ามันโหถามเว้ยน้ำฝนหรือน้ำสายเห็นนะ <laughs> น้ำฝน
มันเน่าแล้ว
นั่นน่ะ
มันเป็นหน่วยดอก
ไปย่างอ้วยออกไปทั้งปุ่นลูกปะ
เบิ่งอันนี้ก็หา
เออเดี๋ยวให้ลูกย่างมาตรวจเบิ่งบักพร้าวตรวจดวง
ตรวจตอนอันนี้
ตัดหญ้าลงให้ก็เป็นปุ๋ยตัดก็บ่แล้วดอก2 มื้อเหลือร่องหนึ่งทั้งนั้นข้างเทียงนะหินเจาะหูหินหลายแห้ง น้ำเต็มเบิดเลย แต่ว่าร่องนี้ก็โคกแน่อยู่บ่ได้ตัดหญ้าลง แน่ ปิดแล้วบ่ไหม เอาให้อ้ายติล่ะอ้ายหูเว้า เปิดบ่ล่ะนั่นคือปิดอ้วน
เปิดอยู่
พอ ถือดีๆได้ มันสิตกน้ำของแม่ได้ลูก
แพงแห้งบ่
แพงตัวบ่มีเงินซื้อใหม่ได้
เงินก็เบิด
เออ
ฮะ
อีหยัง
เหลือตอนหนึ่ง
อีหยังเหลือตัว
โพด
เบิ่ง
มันไหม
ข้าวโพดบ่ มันก็เบิดตัวน้อก็เก็บต้มกินนั่นเด้จื้อบ่ได้บ่ฮะ
จื้อได้ดอกมันนี่แม่ดอกมัน
เออตัวนั้นมันบ่ทันเป็นหน่วย
ไปเบิ่ง
อยากกินอีกบ่ อยากกินข้าวโพดอีกบ่
ยังมีต้นเดียว
พูนทั้งปุ่นมีอยู่มันบ่ทันแก่
หมอทำพูนไม่อยู่เวียน
ให้มันแก่ก่อนลูกจังกิน ตัวนี้ข้าวโพดหวานมันสาแน่จ้ะ เออแม่ตัดลง ตัดออก ดอกไม้ก็กำลังงาม ตัวนั้นมันบ่ทันแก่
ตัด
มีหม่องให้หลานย่างเล่นแล่นเล่น แต่ว่าช่วงนี้ก็อันตรายแน่น้ำมาหลาย <laughs> อิหยังละอ้วน
อ้อนหัว
หึ
ยายชี้อันหยังวะ
บักแตงโมไอเต้เก็บพากินแล้ว บ่ทัน
นั่นเด้
ฮะ ตัวนั้นบ่ทันสุก
บ่ตัวไหน
ตัวนี้ยั่วอยู่
ตัวนี้ตัวนี้ไอเต้เก็บแล้วตัวนี้นี่
เออ ไอเต้เครือมันตายไอเต้ก็เลยเก็บไปเบิ่งผ่าเบิ่ง
บ่กินได้บ่
กินเลย
เอา
สุกอยู่
สุกบ่ อุ้ย
อิหยัง
อันนี้บักถั่วยาวเด้
เออ สีหยังนั่น สีหยัง
ดำพูนอยู่ต้นไม้หมู่
ฮู้บ่ ฮู้บ่สีหยังนี่บักถั่วนี่
สีดำ
สีดำว่าฮู้บ่
สีดำ
สีดำเฮ้ยน้องเว้าก็เว้านำดอกไม้สีหยังนี่
ดอกไม้สี
ให้
แดงสีชมพู
เอออ้ายว่าสีหยัง
สีแดง
สีแดง เออ ล้างเห็ดก่อนพี่น้อง ผู้ไปหาเห็ดมาเมื่อยนอนแหละ นอนแอ่งแม่งแหละ ได้เห็ดเต็มกะตา พุ้นนะ เห็ดขมบ่หลายนี่ เห็ดอันนี้แกงแซ่บแฮงเด้อ อยากบ่แกงเห็ดเด็ก
ๆ แซ่บอยู่ครับ
อู้ย แซ่บอยู่ครับ เอา เดี๋ยวล้างเห็ด ปาดตีนเห็ดก่อน คลิปนี้
นี่ มักแต่ต้นนี้
โอ้ มักแต่ต้นนี้ เห็ดหยัง ตัวนี้เห็ดหยัง
เห็ดขาวดิน
เห็ดขาวดิน โอ้ มันหูเว้ย ตัวนี้เห็ดหยัง
เห็ดขม เห็ดขม
บ่แม่น เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้ง
ตัวนี้เห็ดเผิ้งขม
อันนี้เห็ดเผิ้งขม ข้อสอบตัวไหน
เอาถือถ่ายรูปแหน่ไว้ ถือนำกัน อย่าเฮ็ด อย่าอันญาติกัน มันสิเหี่ย ถือคนละข้าง ถือคนละข้าง หมดลิ้น หมดลิ้น วางไว้
มันก็สอบตัวนี้
เออ เออ สอบตัวนั้น <laughs> อ่ะ ยกขึ้น ยกขึ้น อ้วน ยก เออ สวัสดีครับ
ไม่เอาออกดีกว่า